แต่ถ้าเงินคือคำตอบของพวกมึงแล้วก็ กูแนะนำให้พวกมึง ยุบวงทิ้งซะ โน่น เวที ที่ที่พวกมึงจะต้องขึ้นไปวัดดวงอ่ะ โน่น มันอยู่บนนั้น
คำลง นกกาโพพงคืนสู่รวงรัง แต่คืนนี้มีเสียงดัง ฟังดูคล้ายดังมโหรี ใช่แล้ว นี่คือเวลาที่โลกใบนี้ จะได้ยินยนต์ดนตรี จากวงหัวควาย คาราบาว บาวยังบาวยังบาวยังคาราบาวยังบาว